งบไม่จำกัดนะนายกับบอย เราต้องซื้อของสำหรับออฟฟิศใหม่นะครับ
โอ้
ดู
นี่
โต๊ะพิงพองลูกบอลวอลเลย์บอลเยอะ เล่นเวฟบาสเกตบอลประตู วู้นี่คือนานไหมครึ่งชั่วโมงไหมประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้
นี่ที่นายกับกอล์ฟทำนี่คือ prop ต่างๆจากคลิปที่เราทำ
จริงๆอะเห็นว่ามันไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะแต่ดูดิ
มันเยอะ
โคตรเยอะ
อันนี้ก็มี tent ที่เราเอาตัวรอด 24 ชั่วโมงใน tent นี่แหละนะครับนี่คือที่เราจะอยู่ 24 ชั่วโมงอยู่ใน tent นะครับ เรามีถุงนอน เรามีอันนี้อะไรลาวากับเป่าลมคือลาวา vs iPhone 11
อู้ อู้อู้อู้
มีอะไรในลาวาดูโอ้โห เครื่องทำโซดา tent ถุงนอนฝั่งนี้ มีแต่เสื้อ My Mate Nate เบอร์มาหน่อย นี่ก็ทีม e-sport เรามีเสื้อ Rise ข้างล่างมันมีหลายเก่าของ My Mate Nate ใช่ไหม
ใช่
เยอะแยะ อันนี้อะไรครับโอ้ยถังขยะเหรอ
มา
โอ้ มีแต่ลูกแดง แล้วอันนี้เฮ้ยลูกแดงเพิ่มเหรอ
ฮะ
อย่าจับอย่าจับ
ไม่
มันคือบอกได้เลยกาวดักหนู
ใช่อันนี้ใช่ไหม
สิ่งที่เหนียวที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมผัสในชีวิตของตัวเองนะ มันจริงๆผมไม่อยากให้ผมรุด
เอาแล้วเอาแล้วเนท โอ้ยขาดขาดขาด
ชุดมันเริ่มขาดเดี๋ยวเอาขาขึ้นก่อนมีใครเคยเจออะไรเหนียวกว่ากาวดักหนูไหม
มี
อะไรครับ
ไอ้นายยืมเงิน โคตรเหนียวอ่ะ
โอเคแล้วก็ที่เหลือโออีกเยอะนะครับ เราสั่งมากอง40อัน เราต้องยกทุกอย่างเข้าไปเลย ภารกิจวันนี้ของเน็ตบอยกับนายก็คือ Decathlon นะครับวันนี้เราอยู่ที่ Decathlon บางนาเพราะว่าเราต้องซื้อของสำหรับออฟฟิศใหม่นะครับบอกเลย โอ้โหสนุกแน่วันนี้ งบไม่จำกัดนะนายกับบอย
ได้ ไม่จำกัดใช่ไหม
ใช่อยากได้อุปกรณ์กีฬาอะไรบอกมาสิ่งแรกที่ส่วนตัวผมอยากเล่นส่วนตัวอยากเล่นบาสเกตบอล ผมอยากได้ห่วงแบส2
ผมอยากได้โต๊ะปิงปองอุ้ย ไฟมัน spark
เฮ้ยลงรักเหรอ โอเคผมเอาบาสเกตบอลบอยเอาพิงพองนายเอาอะไร
ผมต้องฟุตบอลอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน โอ้ย
ทั้งวันก็ยังไหวนะ
บอยอยากได้โต๊ะพิงพองอันนี้เล็กเกินไปบอย
นี่เล็กไป
เราต้องกันใหญ่สุดดีที่สุดนะเว้ย
แต่ถ้าเกิดสำหรับเด็กก็มีนะแบบนี้แบบว่า หัดตีอ่ะ
เฮ้ยนายกับบอยบอยกา โชว์
อ่อนว่ะ
นี่บอยเลือกโต๊ะพิงพองต้องมีพนักงานมาช่วย
เฮ้ยมันเป็นของที่ดีที่สุดสำหรับทีมเราเลยนะโต๊ะปิงปองอ่ะ
ถูกต้อง
มีลูกปิงปองเราต้องเอาไปด้วย
ใช่เดี๋ยวต้องเลือกลูกพิงพองสัก10 ถุงไหม
10 ถุง
เออ10 ถุงเลย
ไม้สัก4 อัน
อ่า
โอเค ว้านี่แหละนี่แหละ
จักรยานด้วย นายอยากได้จักรยานไหม
ใช่อยากได้มากเลย
เอาไปเอาไป
แบบว่าไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไงออกกำลังกายขี่จักรยาน
โอเคจัดไป
เอาไว้ไปกินข้าว
เฮ้ยดี
เฮ้ยจักรยานโคตรเท่อ่ะอันเนี้ย โอ้
ดู
นี่ ทำอะไรกันเนี่ย
ดูดีๆดูดีๆหยุดก่อนนาย เรามีประตูฟุตบอล เรามีบาสเกตบอลกี่ลูกวะ
โอ้บาสเกตบอลเยอะมาก
10 กว่าลูกฝั่งนี้นายหยิบอะไรมา
โอ้โหที่ออกกำลังกายฟิตเนสผมไงมีเนี่ยแบบโอ้เล่นเยอะมีเยอะจริง
โอ้ยมี
มี bench
ใช่
มี
น้ำหนัก
weight
ใช่
เวท
ใช่อันนี้เพื่อสร้างกล้ามให้เรานะเว้ย
ใช่เออ
ว้า
อันนี้คือกีฬาบ้านเกิดผม ตีกอล์ฟ
บ้านเกิดนายเหรอ
ทำอะไร ตีกบเหรอ
ตีกอล์ฟ ไม่ใช่อันนี้ดีนะอันนี้คือฝึก
โอ้โห
เอาไม้กอล์ฟไปถึงก็ใส่ที่กอล์ฟเลย
ดีไหม
นี่ ทีม My m a n e จะเป็นยูทูบเบอร์ที่แข็งแรงที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
เอ้ยเก่งทุกกีฬาด้วย
เออใช่ พวกคุณต้องกลับมาฟิตแล้วนะเว้ย
โอเค
เดี๋ยวรอดูออฟฟิศใหม่นะแค่เห็นของเยอะขนาดนี้ มันจะเป็นยังไงรอดู โต๊ะพิงพองของบอย ลูกบอลวอลเลย์บอลเยอะ เรามีเสื้อมีจักรยานเรามีที่ออกกำลังกายเล่นเวทบาสเกตบอลประตูฟุตบอลมีไม้กอล์ฟโอ้โหบอกเลยใครต้องการอุปกรณ์กีฬามาที่ดีแคทลอนเลยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ดีแคทลอนบางนาแต่ว่าถ้าไม่สะดวกมาบางนาก็มีสาขาทั่วประเทศแล้วก็ซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะครับโอ้โห
มาที่นี่ไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆครบทุกอย่าง
ใช่ ใช่
สุดยอด
เขามีอุปกรณ์กีฬาเกิน60ประเภทเลยนะครับ
ว้าวกีฬาในโลกมันมีถึง60เลยเหรอ
คือ โอ้มีมากกว่านั้นเยอะ
เยอะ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 จริง
แต่ของเรา มี เท่าไหร่พิงพองวอลเลย์บอลฟุตบอลเทนนิส
มี55แล้วเราอ่ะ
จักรยานเล่นเวท
โอ้กอล์ฟ
บาสเกตบอลกอล์ฟ
ยิงธนู
ธนู
ธนู โอ้ยังน้อยวันนี้ยังน้อย10
ติ๊ก
20 20ได้นะเว้ย
20 ประมาณ20แล้ว
ใช่
โอ้โหเต้นๆเฮ้ยไปเดี๋ยวเราเก็บของก่อน เฮ้ยห้อง prop ใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้โหอันนี้ธนูที่เล่นกับยูไดกับ1412
โอ้ my god โดนไข่
เครื่องพิมพ์3มิติที่บอยรีวิว นี่ก็ปืนยิงเสื้อที่มีแกล้งเน้นสมัยคุณช่วย
ยกมือขึ้น
โกหน้าโกหน้า
นี่นะคะ
ไอ้นี่ชุดอะไรชุดอะไร
ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดลูกเสือ
ชุดลูกเสือใช่
อันที่เนี้ยเต้นด้วยว่ะอันเนี้ย
ค่ายลูกเสือ24 ชั่วโมง เรามีชุดอะไรอีกโอ้โหเยอะ
คุณที่ชุดแรกของคุณอะสีแดง
อันนี้คือชุดเทลาวา vs น้ำแข็ง
อ๋อจำได้ที่
ชุดจีนชุดจีน ชุดจีน
Apex Legends เป็นสปอนเซอร์
ใช่เปลี่ยนชุดนะครับ ว้าวเป็นยังไงบ้างนี่แหละใส่ชุดจีนเพราะว่ามันใกล้จะถึงตรุษจีนนะครับชุดนักเรียนก็น่าจะต้องใส่ตอนที่เราอยู่โรงเรียน24 ชั่วโมงนะรอดู อ้าว
สวัสดีครับผมเอกฮาร์ดล็อกเกอร์
จำนั่นแหละจำนั่นแหละ โอ้โห หกล้อยังเต็มเลยนะครับ หลงศพ อันนี้คือของ prop เยอะแยะเก้าอี้ gaming ของเรามีอะไรอีก มีที่เราแช่ในน้ำแข็ง โอ้โหเยอะมากเลยครับหกล้อทั้งหมดของเรามันคือฉากจากช่องโซเชียลวัต
สวัสดีครับผมชาปีและนี่คือโซเชียลวอล
บอกเลยนะร้อนมากร้อนมาก แต่เราตื่นเต้นสำหรับออฟฟิศใหม่อย่าลืมกดติดตามช่อง My Minute เพื่อดูใน EP ต่อไปว่าออฟฟิศใหม่มันเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะคุณเห็นไปแล้วย้ายของเยอะเราได้อุปกรณ์กีฬาโคตรเยอะแล้วก็ที่ใหม่มันจะเป็นยังไงรอดูโอเคเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ